มาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุโข ปุญญสะอุจโยติ ธรรมานุสนธิลำดับกระแสพระสัทธรรมเทศนา วาระโอกาสวันนี้อาตมาภาพได้รับแล้ว ซึ่งญาณกรรมคำสมมุติสมัญญาฉันทานุมัติ จากตัวของตัวเองรับตำแหน่งแห่งหน้าที่ เศรษฐีโคบาล เมืองอลกปะ เอาโยก เอาพัดลมออกให้อาตมาหน่อย พัดลมอยู่ข้างโยม หิวนอนเลย ถูกหลวงพ่อถูกโยมเถอะ อาตมาชอบร้อน แต่กาแฟกินกาแฟหอดโยมเนาะ ก็ถือพัดลมอยู่นอนพระผู้เฒ่า เอาฟังพระผู้บ่าวกับพระผู้สาวเทศน์ไปแล้วสิดีโยม ใส่ได้เนาะ ขออนุโมทนา อาตมา พระผู้เฒ่า ที่ว่าไปตามผู้เฒ่านะโยม นิทานเรื่องนี้โยมจับประเด็นดีๆเด้อโยมเด้อ กล่าวถึงเมือง โกสัมพีเมืองแคว้นอลกปะ คนเทศน์คนว่าคนบอกคนอย่างนี้เนาะ กล่าวถึงผัวเมียคนหนึ่งซึ่ง อึดอยากปากแห้ง มีลูกคนหนึ่ง หนีจากบ้าน แคว้นอลกปะไปเมืองโกสัมพี คันแม่นสมัยนี้ก็แม่นโควิดโยมระบาด เมืองนั้นอหิวาระบาดก็เลยชวนเมียหนีไปหากินบ้านเมืองอื่น ในตอนนี้สองผัวเมียเดินทางมาถึง เมืองโกสัมพีเรียบร้อยแล้ว เนาะ บัดนี้กล่าวถึงเศรษฐีคนหนึ่งโยม เศรษฐีโคบาล ชื่อโคบาลนี่หมายถึงว่าเศรษฐีมีงัวหลายนะโยมเด้อ รวยบ่ธรรมดา ไปฟังต่อเนาะ รวยขนาดไหน อาจจะบ่เทียบกับทักษิณก็บ่ทัก ฟังคนเฒ่าเทศน์ผู้ใหญ่เนาะ บัดนี้